เดินรอบเครื่องเบาๆครับ กับรถขุด SK 120 Mark T ครับ รุ่น 3 เก่านอกครับ นี่ sprocket หมดครับ กลมเหมือนเหรียญบาทเลยครับยังไม่ได้เปลี่ยนครับ แต่ถ้าเปลี่ยนนี่ก็คือ โฉบเฉี่ยวแน่นอนครับ ก็เดินดีครับแรงดีทั้งสองข้าง ไม่มีโหลดครับเวลาเดิน ไฟฟ้าตัด ระบบเต็ม ขนาดไฟฟ้าตัดนี่เครื่องยังแรงอยู่นะครับ ยังไม่มีการโหลดเร่งรอบเบาๆครับ กับการทำงานขุดสระในวันนี้ครับลอกสระ บ่อขนาดเล็กครับ SK 120จะดึงดินขึ้นมาได้หรือเปล่าครับ เพราะว่าบ่อนี่ค่อนข้างบ่อปลานี่ บ่อเก็บน้ำนี่ค่อนข้างลึกครับ น่าจะ3 เมตรได้ครับ ไม่รู้ว่ามือจะถึงตรงไหนครับ ตอนนี้กำลังเคลียร์ ขอบสระก่อนครับ ขอบบ่อนี่อุปสรรคครับมีต้นไม้ครับ โอ้ จะดึงลากขึ้นเลย เร่งรอบต่ำๆครับ น่าจะอยู่ที่ประมาณ 1,500 รอบหรือว่าไม่ถึงก็ได้ครับประมาณนี้ครับ ฟังจาก เสียงเครื่องแล้ว เบามากเลยครับ น่าจะอยู่ในประมาณนี้ครับในรอบ 1,500 ถึง 1,000 นิดๆครับ เร่งพอไม่ดับครับ
ได้วางทอง่ายบ่
ซื้อมาไว้รถครับ
ซื้อมาแล้ว
อ๋อ
บ่คันสิว่าคันสิใส่นะคันสิยก ใส่มุมนั่นก็ได้น่ะ
ครับ จังใส่บัดแล้วก็ได้ครับ
สิเฮ็ดใส่ให้อยู่แม่นบ่
ครับครับ
บ่คันนั้นก็สิว่าบ่ถามกันหั่นดอก
ครับครับ
ถ้าใส่มุมนั่น
เดี๋ยวยังใส่ก็ได้ครับ เร่งรอบต่ำมากครับเกือบดับครับ SK 120 รุ่น 3 ครับ Mark T ครับ รถยอดนิยมครับ คุณปูแดนสมุไร จากประเทศญี่ปุ่นครับ วันนี้มีภารกิจครับ ลอก บ่อน้ำขนาดเล็กครับ sprocket หมดครับ ตัวเดินทางนู้นครับ ทางซ้ายครับ ทางขวาครับ สเตอร์รูดครับ เสียงนี่พวดพวดเลยครับ แต่ไม่เป็นไรครับ อยู่ที่ฝีมือคนขับครับ ต้อง ค่อยๆไปครับ อันนี้ clearing ขอบสระครับต้นไม้ กีดขวางการทำงานครับ ทิ่มออกก่อนครับ เก่านอกครับ รถคันนี้ครับ ตัวเดินดีปั๊มดีครับ ปั๊มแรงมากครับ เครื่องก็ฟิตมาใหม่ครับ เดินรอบต่ำๆยังทำงานได้ครับ ไฟฟ้าตัดแล้วนะครับ มีระบบไฟฟ้า แต่ก็ยังเร็วอยู่ครับ ถึงแม้ไม่มีระบบไฟฟ้าก็ยังทำงานได้ครับ เอาลองจ้วงดูครับ จะถึงหรือเปล่า พอได้ครับขอบตรงนี้ <coughs> มาดูวงสวิงครับ สวิงไปแล้วตัวไหนที่มัน เป็นอุปสรรคก็ต้องเคลียร์ลิงออกครับ ดูรวมๆก็โอเคอยู่นะครับ แรงครับ เจาะดินแข็งได้ครับนี่ ถือว่ารถยังผ่านอยู่นะครับ ถ้าดึงดินแข็งอย่างนี้แล้วโหลดหนักนี่ก็คือว่า ต้องมีปัญหาแล้วครับระบบปั๊มระบบอะไร ระบบส่งกำลังเครื่องยนต์ครับ นี่ตักดินแข็งอยู่นะครับนี่ ตักดินแข็งให้ดูเลยครับ ดูกันชัดๆครับท่านผู้ชม ฟังเสียงครับ ดินทรายครับดินทรายปนเหนียวครับ เป็นแผ่นเป็นแผ่นเลยครับก้อนใหญ่ๆอย่างนี้ครับ โอเคครับท่านผู้ชมให้ดู ขอเป็น แนวทางครับ ในการรับชมครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมครับ สวัสดีครับ